สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ เอกกี้ครับฟอร์ดมหานครออโต้บิลสาขารัตนทิเบศสำนักงานใหญ่ มาเจอกันวันนี้เหมือนเดิมเลยครับ Ford Everest Sport ในราคา 1,429,000 บาท ตามคำเรียกร้องของลูกค้าเลยว่าเอาสีอื่นมามั่งดิ มีแต่สีดำสีขาว อันนี้สีเงินเลยครับวันนี้สีเงินเลยครับ เป็น Everest นะฮะสปอร์ต 1,429,000 ทำถามว่าทำแล้วมันแตกต่างไหมมันก็แตกต่างบ้าง แต่ถามว่า แล้วแต่สไตล์ของลูกค้า ลูกค้าชอบแบบไหนผมจัดให้ อย่างคันนี้ข้างหน้าเนี่ย จะมีเรื่องของ กระจังหน้าที่เป็นตัวคำว่า Ford F O R D Ford อันนี้มันจะเหมือนกับตัว Raptor ลูกค้าอยากได้แบบนี้ไม่ชอบกระจังหน้าแบบม้า เอกใส่ให้ เอกเปลี่ยนให้ครับ เป็นสีดำด้านนะฮะ ชุดข้างล่างที่บอกคือพิมพ์นิยมเหมือนพระคือชุดแต่งวิกเตอร์ นะฮะ เป็นชุดแต่งวิกเตอร์ฮะ หน้าท้ายเราใส่วิกเตอร์ให้ลูกค้านะครับ แล้วที่สิ่งที่แบบ โอ้คันนี้มันถามว่าดีไหม ดีฮะ แต่ที่หนักใจไม่ได้หนักใจอะไรมากครับ หัวเราะสักหนึ่งที ไฟมัสแตงครับ ใส่ไฟมัสแตงให้ลูกค้าครับ เห็นไหมฮะ ใส่ไฟมัสแตงข้อไฟหน้าแล้วก็มีนะครับ ข้อไฟหน้าก็มีใส่ไฟมัสแตงให้ลูกค้า แล้วสิ่งสำคัญเลย ลูกค้าทุกท่านนี่ชอบจังเลยครับ เอกก็จัดให้ทุกทีเลยฮะ แม็กยางครับ แม็กยางอันเนี้ยผมเรียนลูกค้าท่านเลยกัน อันนี้เป็นขอบ 18 ปกติล้อมันเป็นขอบ 20 ของตัวสปอร์ต แต่ตัวนี้เป็นขอบ 18 นะฮะ เป็น Monster เป็น All Terrain One นะครับ เป็นลายดอกไม้ อันนี้จัดให้ลูกค้านะฮะ ลูกค้าบอกว่าอยากได้อย่างเงี้ย อ่ะ ผมว่าจัดให้ เอกจัดให้หมดอะฮะ อยากได้อะไรจัดให้หมด ก็เหมือนแคมเปญเอกอะหรือคอนเซปต์เอกคือ เอกมีโปรทุกเดือนตามช่อง YouTube ของเอกครับ ด้านข้างนะครับ ที่มันเป็น standard มาตรฐานจากโรงงานนะครับ ก็คือแก้มนะฮะ เป็นสีดำเงาจากโรงงาน หูช้างเป็นสีดำเงาจากโรงงาน นะครับ มือจับเป็นสีดำเงางาน แต่เอกใส่เบ้ามือจับรองมือจับเนี่ยเป็นสีเดียวกับ มือจับก็คือเป็นสีดำเงานะฮะ มีกันสาดมาให้ แล้วก็คันนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือบนหลังคาก็คือเอกเนี่ยจะรับ สติกเกอร์สีดำด้ามให้ลูกค้า มันจะตัดครับ ถ้ารถสีเงินเนี่ย และใส่ประเภทอย่างนี้นะฮะ จะสวยมากเลย แล้วจะดุเลยครับสำหรับ Ford Everest ข้างหลังฮะ ข้างหลังของเอกเนี่ย นี่ครับ ทุกคันเดี๋ยวนี้เป็นเขาเรียกเหมือน brand ambassador ของเอกไปเรียบร้อยแล้ว ไฟท้ายต้องเปลี่ยนฮะ ไฟท้ายครับเปลี่ยนครับเป็น LED นะฮะเป็น3ขีดแบบรมดำอันนี้ทำให้ลูกค้าบอกสวยคันนี้แล้วสวยก็ใส่ให้นะครับและครอบฝาท้ายที่คำว่า Everest เหมือนกันครับเป็นครอบฝาท้าย LED เวลาเราเปิดไฟเนี่ยมันจะเป็นสีแดงเวลาถอยหลังหรือเบรกเนี่ยมันจะเป็นสีขาวนะฮะอันนี้คือปกติ ที่ใส่ให้ลูกค้าลูกค้าอยากได้เอกจัดให้ก็เหมือนสโลแกนที่บอกว่าเอกมีโปรทุกเดือน ชุดท้ายเนี่ยข้างล่างสเกิร์ตข้างล่างเป็นของวิกเตอร์เหมือนกัน ท่อหลอก4ใบ นะฮะอันนี้ท่อหลอก4ใบ นะครับเราก็ทำให้ลูกค้า อยากได้สีอะไรบอกครับเราแจ้งได้เลยแต่ตัวสปอร์ตจะ เขาเรียกอะไรจะดูดุหน่อยเพราะว่าตัวสปอร์ตสีบรอนซ์เงินเนี่ยตัวกาบข้างล่างเนี่ยจะเป็นสีดำพ่นดำจากโรงงานเหมือนกันนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เอกพาดูรอบๆคันเรียบร้อยแล้วนะครับว่าคันนี้เอกแต่งอะไรให้ลูกค้าคันนี้เอกจะส่งมอบให้ลูกค้าประมาณวันพฤหัสนะครับวันพฤหัสนะฮะสัปดาห์นะครับถ้าใครยังไงลูกค้าท่านใดหรือชมคลิปนี้หรือ EP นี้นะครับ รบกวนเลยครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องเอกนะฮะช่อง YouTube คือเอกมีโปรทุกเดือนนะครับแล้วก็เพจของเอกที่ชื่อ Ford มหานครออโต้บิลรัตนาธิเบศร์สำนักงานใหญ่เนี่ยฝันเป็นจริงนะครับยังไงเอกขอจบรีวิวคลิปตัว Ford Everest ตัวสปอร์ตไว้สำหรับเท่านี้นะครับผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ